SAMSUNG ครับ 55KU6300 ตัวนี้อาการมาจอมืดนะครับ จอมืด แก้ไข 7 ถึง 22 แต่ไม่ใช่ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ แก้ไขที่ด้านนี้ด้านนี้เสีย ด้านนี้ก็คือแถบเนี้ย แปะแล้วสีเพี้ยนนะครับ สีด้านหน้าออกไม่เท่ากัน ก็ใช้ ตัวช่วยนี่ครับ ตามตำราของอาจารย์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น LC1 กับ LC2 นะ แบบนี้ ไฟมา 12 13 12 โวลต์จากเมนบอร์ด จาก supply board ปรับขึ้นเป็น 38 นะครับ ถึงจะได้สีที่เคลียร์หน้าจอ โอเคครับผม จอใหญ่ๆ